เสือภูเขาตัวจริง นี่ค่ะ สำหรับ ท่านที่ไม่คุ้นเคยกับ แบบนี้ก็ไม่กล้าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้ก็วิ่งตาม เลียบเขาขึ้นมา นี่นะคะเอาขึ้นมาช้าๆแล้วก็เอา จอดเข้าที่ ถ้าเราขุดแบบลงตรงๆไม่ได้เราลงตรงๆไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะชัน ถ้าเราขุดแบบลงตรงๆไม่ได้เราลงตรงๆไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะชัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาปุ๋ย ไป วางไว้ตามจุดต่าง ต้องขึ้นเลียบ เนินเขาขึ้นมา ทางจะได้ไม่ชันค่ะ นี่นะคะแต่ ที่อื่นน่ะ ชันกว่านี้เยอะค่ะ นี่นะทางวิ่งนี่ก็ เราก็ขุดเอง เราจะเรียบๆไป จะได้ไม่ชัน นะคะแต่ ที่อื่นน่ะ ชันกว่านี้เยอะค่ะ เราขึ้นมาช้าๆแล้วก็เอา จอดเข้าที่ กล้าขับนะคะ แต่นี้เราไม่ประมาท แล้วก็ขับไปช้าๆนะคะ ทางวิ่งนี่ก็ เราก็ขุดเอง เราจะเรียบๆไป จะได้ไม่ชันค่ะขึ้นมา บน เขียง บนตรง ทางวิ่งนี่ก็ เราก็ขุดเอง เราจะเรียบๆไป จะได้ไม่ชันกล้าขับนะคะ แต่นี้เราไม่ประมาท แล้วก็ขับไปช้าๆนะคะต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้ก็วิ่งตาม เลียบเขาขึ้นมา นี่นะคะเกษตรกรชาวสวนยาง นี่ค่ะ เสือภูเขาตัวจริง นี่ค่ะ เราต้องขึ้นเลียบ เนินเขาขึ้นมา ทางจะได้ไม่ชันค่ะ นี่ค่ะขึ้นมา จะขึ้นมาบน เถียง บนตรงกันนะคะ ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็วิ่งตาม เลียบเขาขึ้นมา นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาปุ๋ย ไป วางไว้ตามจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็วิ่งตาม เลียบเขาขึ้นมา นี่นะคะเอาขึ้นมาช้าๆแล้วก็เอา จอดเข้าที่ ถ้าเราขุดแบบลงตรงๆไม่ได้เราลงตรงๆไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะชันกล้าขับนะคะ แต่นี้เราไม่ประมาท แล้วก็ขับไปช้าๆนะคะ เพราะว่าแถวนี้จะมีแต่ภูเขานะคะ ไม่มีเอาขึ้นมาช้าๆแล้วก็เอา จอดเข้าที่ ถ้าเราขุดแบบลงตรงๆไม่ได้เราลงตรงๆไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะชัน ขึ้นมา จะขึ้นมาบน เถียง บนตรงกับ เสือภูเขาตัวจริง นี่ค่ะ เอาขึ้นมาช้าๆแล้วก็เอา จอดเข้าที่ นี่ก็กระต๊อบ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเราขุดแบบลงตรงๆไม่ได้เราลงตรงๆไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะชันเอาขึ้นมาช้าๆแล้วก็เอา จอดเข้าที่ นี่ กล้าขับนะคะ แต่นี้เราไม่ประมาท แล้วก็ขับไปช้าๆนะคะ ทางวิ่งนี่ก็ เราก็ขุดเอง เราจะเรียบๆไป จะได้ไม่ชัน สำหรับ ท่านที่ไม่คุ้นเคยกับ แบบนี้ก็ไม่กล้า เราต้องขึ้นเรียบ เนินเขาขึ้นมา ทางจะได้ไม่ชันค่ะ นี่ ถ้าเราขุดแบบลงตรงๆไม่ได้เราลงตรงๆไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะชันนี้เรียบจากด้านล่างอีกจุดหนึ่งขึ้นมา ด้านบนนะคะ นี่ค่ะนะคะ เอาขึ้นมาช้าๆ แล้วก็เอา จอดเข้าที่ เราต้องขึ้นเรียบ เนินเขาขึ้นมา ทางจะได้ไม่ชันค่ะ นี่ สวนยางจะไม่มีพื้นราบมีแต่ภูเขา ที่นี่ถือว่าไม่ชันนะคะ จอดไว้ตรงนี้ก่อน ตอนลงไปก็ค่อยขับลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของ ทางวิ่งนี่ก็ เราก็ขุดเอง เราจะเรียบๆไป จะได้ไม่ชัน นี่ก็กระต๊อบ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าแถวนี้จะมีแต่ภูเขานะคะ ไม่มีกระต๊อบ ที่พักค่ะ ก็ เราต้องขึ้นเรียบ เนินเขาขึ้นมา ทางจะได้ไม่ชันค่ะ นี่กระต๊อบ ที่พักค่ะ ก็แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาปุ๋ย ไป วางไว้ตามจุดต่างทางวิ่งนี่ก็ แล้วก็ขุดเอง เราจะเรียบๆไป จะได้ไม่ชันนะคะ แต่ ที่อื่นน่ะ ชันกว่านี้เยอะค่ะ อันนี้เรียบจากด้านล่างอีกจุดหนึ่งขึ้นมา ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เสือภูเขาตัวจริง